สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 ในซีรีส์ลงทุนผ่านกองทุนรวม by Kelly VI Coach นะครับก่อนเข้าเนื้อหาเพื่อนๆอ่านคำเตือนก่อนการลงทุนด้วยนะครับโมเดลถัดมานะครับก็คือเป็นแผน GAR นะครับหรือย่อมาจาก Global Absolute Return นะครับจากชื่อก็บอกเลยว่าเป็น แผนที่เหมาะกับการเน้นเรื่องของการเติบโตในภาพรวมของกองทุนนะครับพอร์ตนี้มันดียังไงนะครับก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยลงทุนในตลาดอื่นๆได้นะครับเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า global นะครับซึ่งถ้าเราไปลงทุนเองโดยตรงในตลาดต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับฉะนั้นอันนี้เราจะสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งการลงทุนที่ดีๆนะครับในต่างประเทศได้ด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักจะต้องเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะครับหรือเราไปซื้อหุ้นต่างประเทศเองเนี่ยถ้าเราซื้อโดยตรงทีหนึ่งมันจะทำให้จัดพอร์ตยากมากๆเลยเพราะว่าราคาหุ้นต่างประเทศค่อนข้างสูงนะครับเราซื้อไปครั้งหนึ่งเนี่ย100หุ้น500หุ้นเนี่ยก็ใช้เงินไปในสัดส่วนที่เยอะแล้วนะครับในพอร์ตของเรานะครับสามารถที่จะปรึกษาได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแล้วก็ ทาง FINNOMENA ก็จะให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนพอร์ตเป็นระยะระยะด้วยนะครับพอร์ตนี้เหมาะกับใครนะครับก็สำหรับคนที่มีเงินเย็นที่จะลงทุนนะผมแนะนำเลยนะไม่ว่าจะเป็นพอร์ต GAR พอร์ต GIFT พอร์ต GCP นะครับหรือ Top 5 นะครับเราควรจะต้องเป็นเงินที่ลงทุนได้ในระยะยาวกว่า 3 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ฟันธงให้เลยนะครับแล้วก็ถ้าพวกเราไม่มีเวลาในการติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการลงทุนนะครับก็เหมาะกับการที่จะใช้แผนอัตโนมัติเหล่านี้นะครับ รวมทั้งเราไม่ได้ยึดติดกับสภาวะตลาดนะครับบางทีฟังข่าวมากไปเราก็จะมี panic ได้มีอะไรมีความกังวลอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเรามาลงทุนผ่านอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะครับเราก็รับความเสี่ยงในการลงทุนได้บ้างนะครับตัวอย่างของพอร์ตนะ ข้อมูลณวันที่ 30 มีนานะครับปี 2020 นะครับก็จะเน้นลงทุนในตลาดเงินเป็นหลักนะครับก็อย่างที่บอกเนาะตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ มีโควิดระบาดนะครับก็เลยจะ โยกเงินจากตราสารที่มีความเสี่ยงสูงนะครับย้ายมาอยู่ในตราสารที่มีความเสี่ยงต่ำลงนะก็อยู่ในตลาดเงินนะครับ K-Cash SCB TMF Plus นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มของตราสารทางเลือกนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะโฟกัสไปที่ 2 อย่างคือกอง REIT แล้วก็ทองคำเช่นกันนะครับสัดส่วนก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับสรุปก็คือพอร์ต GAR เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่อยากเน้นเรื่องของภาพรวมในพอร์ตนะครับเติบโตยังไม่ต้องการกระแสเงินสดนะครับแล้วก็มีเงินเย็นในการลงทุน 3 ปีขึ้นไปนะครับขั้นต่ำในการลงทุนพอร์ต GAR คือ 3 ล้านบาทนะครับ